โอ้โห เปิดไฟด้วย ได้ครับ จะรู้ไหมครับว่าพอไหม
<laughs>
ต้องถามในกล้องฮะ
พี่พันธ์ครับเป็น spotter ครับให้กับ
ครับ
จะบอกว่าให้กับรุ่นนี้ก็ว่าได้ น่าจะ spot หลายคันเลย143ครับจรูญวิทย์ แสนสวาทครับอูอาร์มคอมมอนเรลเสียนิวแม่สอดแอนด์ PHC ครับ
โอ้โห ข้างหลังเขาโมโหอะไรกันนะหลังตึกอ่ะ
เขาอยากจะรู้ว่าเขาเบิ้ลแล้วมันจะติดขัดไหม เสียเวลาเขา
มันไม่ได้ช้าที่อะไรนะมันช้าที่ไอ้พันนี่แหละ
<laughs> เอาครับมาดูครับเร็วสุดเมื่อสักครู่ 9.417 เชิดไป
ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
10.403 ครับ
10.403 คันต่อไปเข้ามาเลยครับต่อเนื่องเลยครับ